มาอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ ตอนนี้ ก็หลังจากที่ไปติดตั้งลูกรอกตีนผี ของ TRIPEAK นะ ที่ผมที่ก็ได้มาจากเอเชียไบค์นะครับ ก็จะเอามาลองปั่นขึ้น เขาใหญ่ดู ผมว่ามันก็คงบอกยากนะไอ้ความลื่นหรือว่า มันจะทำให้ ขึ้นเขาได้เร็วขึ้นไหม มันคง โดยส่วนตัวนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ ช่วยได้ขนาดนั้นนะ แต่ผมจะมองถึงเรื่องพวก ความต่อเนื่องเวลา การใช้รอบขาหรือ เปลี่ยนเกียร์อะไรเงี้ย จริงๆเปลี่ยนเกียร์มันก็อยู่ที่ การ set up การอะไรด้วยนะ แล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องบอกก่อนว่าไอ้ประเด็นของการที่แบบมันจะทำให้เรา พวกรอบขาเนียนขึ้น ควงได้ smooth ขึ้นอะไรเงี้ยมัน มันต้องมีปัจจัยของอย่างอื่นมาเกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซ่เฟือง บางทีแบบโซ่สะอาดสะอาด หยอดน้ำมันอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ รอบขาของคุณเนียนขึ้นได้ แล้วก็ save วัตต์หรืออาจจะขี่ได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ ก็จะพยายาม จับความรู้สึกดูแล้วกันนะ กับ ลูกรอก ของ TRIPEAK นะครับ ขี่ยังไงก็เหนื่อยขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นฝั่งปากช่องเด้อ อ่ะกลับมาแล้วนะครับถึงที่เริ่มต้นก็คือเนินหอมเรียบร้อย เดี๋ยวก็ขอรวบรวมสมาธิ ก่อนแล้วกันนะเก็บ เก็บจักรยานเก็บรถหาอะไรกินก่อน วันนี้ไม่เอ่อ เบลอหมดเลยก็คือวันนี้ปั่นเป็นแบบด่านชนด่านนะครับแต่ว่าไม่ได้ขึ้นเขาเขียวนะก็เนินหอม นะฮะไปลงฝั่งปากช่องแล้วก็ย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็กลับมาฝั่งเนินหอมนั่นเองนะครับก็ ลูกรอกตีนผี นะของ TRIPEAK นะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะ สรุปความรู้สึกให้ฟังแล้วกันนะ ตอนนี้ขอพักก่อน อ่างเก็บน้ำบางพระอยู่ชลบุรีนะครับ มา เอ่อลองลูกรอก ตีนผี ของ TRIPEAK นะฮะ เพราะว่าไปที่เขาใหญ่ก็ลองขึ้นเขาไปแล้ว คือขึ้นเขามัน มันก็เหนืดมันไม่ได้ใช้ความเร็วอ่ะ <laughs> คือโอเคผมว่ามันก็รู้สึกลื่นนะนะ เออแต่ว่าแบบคือรอบขาบน ตอนขึ้นเขามันแบบมันก็เราไปเอื่อยๆอ่ะ ความเร็วมันก็ แทบไม่มีอยู่แล้วนะครับนี้ก็เลยลองมา ที่บางพระนี่ดู ทางราบจะเยอะหน่อยนะครับ ก็น่าจะพอทดสอบอะไรได้บ้าง นะฮะ ลมแรง เสียงฟังรู้เรื่องเปล่าไม่รู้นี่เอา GoPro มาใช้นะ <coughs> ต้องตะโกนเข้าไปเลย เล่นอะไรวะ อ่าอันนี้จะเป็นทางเข้าไปวัดเขาตะแบกนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไป วัดเขาตะแบกไปดูว่าเป็นยังไงนะครับทางก็จะชันๆเลยล่ะ เมื่อกี้ขึ้นไปรอบนึงแล้วแล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็ ขึ้นอีกรอบจะได้เป็นการซ้อมมาในตัวแหมก็กี่โม้เลย อ่ะตรงนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับเป็นเหมือนเป็น จุดชมวิวถ่ายรูปของยอดเขาตะแบกมั้งเออเดี๋ยวลองเดินไปดูใกล้ๆอ๋อตรงนี้เป็นที่เขามาผูกโบอธิษฐาน ยังไม่ยังไม่ได้เป็นถึงกระจกอ๋อกระจกอยู่บนนั้น อ๋อนี่ครับเออ พาเที่ยวเว้ยพาเที่ยวนะ ก็จะเหมือนแบบเขาจะให้ซื้อโบ แล้วก็มาผูกอธิษฐานอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ามาสรุปให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ ลูกรอกตีนผีของอ่า TRIPEAK อันนี้จะเป็นเฉพาะตัวลูกรอกนะครับ จะไม่ได้มาแบบเป็นทั้งขานะอันนี้ผมก็ได้รับมาจาก เอเชียไบค์นะครับก็เอามาให้ลองใช้ดูเราสามารถใส่กับ ขาเดิมของเราได้เลยอย่างผมเนี่ยผมใช้เป็น Shimano Ultegra สิบสอง speed นะแล้วก็ต้องไปเอาขาเดิมมาใช้แล้วก็ใช้ใส่กับลูกรอกตัวนี้ นะครับ คือต้องบอกก่อนว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะไม่คิดว่าการที่เราจะใช้ ลูกรอกตีนผีไม่ว่าจะเป็นเฉพาะตัวลูกรอกเองหรือว่าจะเป็นทั้งขาตีนผีมาเลยเนี่ย แล้วมันจะทำให้ความเร็วของเราเพิ่มขึ้นแบบสมมุติปั่นอยู่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเปลี่ยนลูกรอกตีนผีปุ๊บความเร็วเพิ่มขึ้นมาเป็นสามสิบหกถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันก็ ผมว่ามันก็เป็นไปไม่ได้หรอกนะผมคิดว่ามันช่วยให้ความ smooth ในการใช้รอบขา ให้ได้ ควงขาได้เนียนมากขึ้นหรือในการ เปลี่ยนเกียร์ได้ นุ่มนวล smooth มากขึ้นอะไรประมาณนี้อันที่ปั่นขึ้นเขาใหญ่ก่อนโอเคต้องบอกก่อนว่าไอ้การปั่นขึ้นเขาเนี่ยไอ้จังหวะขึ้นเขาอะไรยังไงมันก็ช้าอยู่แล้วรอบขาผมก็ไม่สามารถจะควงบนเขาได้แบบ เก้าสิบถึงร้อย อะไรขนาดนั้นนะครับก็จะอยู่ประมาณแบบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เอ่อเพราะฉะนั้นไอ้ความไหลลื่นของตัวลูกรอกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกได้อย่างชัดเจนในจังหวะของการขึ้นเขา แต่ว่า ช่วงที่เหมือนกับทางขึ้นเขาที่มันไม่ชันมากที่มันสามารถแบบ ใช้รอบขาได้แปดสิบกว่าๆถึงเก้าสิบอะไรแบบนี้ครับผมผมก็รู้สึกได้นะว่า ความ ความลื่นของมันนะเออขามันรู้สึกก็ควงไปได้เนียนดี ก็ต้องขอเทียบนะเทียบกับตัว Nova ทู Ride ที่ผมเคยใช้ผมคิดว่า มันก็ให้ความรู้สึกไม่แตกต่างกันมากนะครับแต่ว่าในช่วงของที่ช่วงลงเขาที่ที่แบบไม่ใช่ลงโดยฟรีขาแล้วเร็วเป็นมอเตอร์ไซค์อะนะเหมือนว่าช่วงที่แบบเป็นทางลาดลงนิดๆแล้วเราสามารถ เร่งรอบขาทำความเร็วได้เยอะแบบควงรอบขาได้เก้าสิบกว่าถึงร้อยอะไรเงี้ยนะครับมันรู้สึกลื่นกว่าตัว Nova ทู Ride นะแต่ว่าอันเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเออมันมันเป็นของที่มันใหม่กว่านะครับมันอาจจะมีความอุปทานมาจากตัวผมเองด้วยก็เป็นได้ที่ชลบุรีที่อ่างเก็บน้ำบางพระอะไรเงี้ยมันจะมีเส้นทางที่ส่วนใหญ่ก็เป็นทางราบแต่ว่าก็มีช่วงขึ้นเป็นเนินซึมยาวๆแล้วก็มีอ่า rolling นิดหน่อยนะครับแต่ก็จะไม่ได้เป็นแบบ เป็น hilly แบบชันๆมากกระดกเป็นกำแพงอะไรเงี้ยนะก็การใช้รอบขารู้สึกว่าอืม ก็ไปได้ไหลลื่นดีถ้าสรุปสั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ใช้มานานเท่าไหร่นะแต่ว่าผมขออนุญาตไปเปรียบเทียบกับตัว Nova ทู Ride แล้วกันนะครับผมว่าความลื่นความอะไรเนี่ย มันมันก็ไม่หนีห่างกันมาก นะฮะแต่ด้วยความที่ตัวของ TRIPEAK เนี่ยอาจจะด้วยความที่แบบมันยังใหม่อยู่อะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมีทำให้แบบผมคิดว่ามันก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะลื่นกว่านิดๆนะครับราคาเน็ตเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย บาท นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นขา ขาตีนผีที่เป็นมาทั้งขาเลยอะส่วนใหญ่ราคาก็จะแพงขึ้นไปก็อาจจะอยู่ประมาณที่ ห้าพันขึ้นไปถึง จริงๆก็สามารถขึ้นไปได้ถึง สองหมื่น กว่าบาทเลยนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวลูกรอกตีนผีของ TRIPEAK อันนี้ก็จะเป็นลูกปืนเซรามิกด้วยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทก็ถ้าสนใจก็ลองดูตัวแทนของทางเอเชียไบค์นะครับใกล้บ้านของคุณว่าราคาเท่าเท่าไหร่ยังไงแล้วก็ set up ยังไงเดี๋ยวผมจะมีคลิปที่เป็นวิธีการ set up แถมไปให้ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสสามารถทดลองหาซื้อมาใช้ก็ลองดูนะครับ โอเค
สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับการติดตั้งรอกตีนผีตัวใหม่ของ TRIPEAK จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนที่หนึ่งให้ถอดฝาแคปปิดลูกปืนออก ขั้นตอนที่สองให้แกะตัวฝาซีลลูกปืนด้านสีเหลืองออก หลังจากนั้นให้นำตัวกรีหรือตัวจระบีที่แถมมาให้ในกล่อง หยอดลงไปในตัวลูกปืน เมื่อหยอดตัวกรีเสร็จแล้วให้ปิดฝาซีลและปิดฝาแคป เมื่อหยอดตัวกรีเสร็จแล้วลูกรอกจะหนืดๆไม่ต้องตกใจ ในส่วนของการดูแลรักษาทุกๆหกเดือนควรหยอดกรีหรือจาระบีเพื่อยืดอายุการใช้งานของลูกรอก TRIPEAK ส่วนใส่แล้วจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ